กาแฟคีโอ Cleo Coffee กาแฟชงพร้อมดื่มเพื่อสุขภาพ เป็น super premium organic coffee ที่คัดสรรส่วนประกอบมาเป็นอย่างดี กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรดพรีเมียม ผสมถั่งเช่าสีทองสกัดเข้มข้น ใช้นมแพะแทนครีมเทียม พร้อมด้วยส่วนประกอบเสริมสุขภาพ อย่างสารสกัดจากเห็ดหลินจือ เจียวกู่หลาน ตังกุย สารสกัดใบแปะก๊วย กระชาย โกจิเบอร์รี่ และอื่นๆอีกมากมาย เสริมด้วยวิตามิน บี หก บี สิบสอง บี สาม วิตามินซี ไลโคปีน โคเอนไซม์ คิว เท็น ใช้เทคโนโลยีนาโนสกัดเข้มข้น เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ พร้อมให้รสชาติที่หอมนุ่มนวล Cleo Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ ที่มีน้ำตาลและแคลอรี่ต่ำ ช่วยบำรุงสมอง ควบคุมน้ำหนัก ทำให้ผิวพรรณสดใส ต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย กาแฟคีโอ สินค้าพรีเมียมออร์แกนิก นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ราคาขายกล่องละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ พร้อมจำหน่ายแล้วในประเทศไทยและทั่วโลก สนใจสอบถามได้ที่ Good Idea ที วี